สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูส้มโอจะชวนเด็กๆมาเล่น Finger Play กันค่ะ โดย Finger Play วันนี้จะใช้ประกอบคำคล้องจองลูกเป็ดห้าตัวค่ะ ถ้าหากว่าเด็กๆพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมมือสองข้างขึ้นมาเลย แล้วทำท่าทางตามคุณครูเลยนะคะ ลูกเป็ดห้าตัวเดินเลาะเลี้ยวไป ข้ามโขดเขาใหญ่ไปในทารา ลูกเป็ดร้องเรียกกาบกาบแม่จ๋า ลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัวเดินเลาะเลี้ยวไป ข้ามโขดเขาใหญ่ไปในทารา ลูกเป็ดร้องเรียกกาบกาบแม่จ๋า ลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสามตัว ลูกเป็ดสามตัวเดินเลาะเลี้ยวไป ข้ามโขดเขาใหญ่ไปในทารา ลูกเป็ดร้องเรียกกาบกาบแม่จ๋า ลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสองตัว ลูกเป็ดสองตัวเดินเลาะเลี้ยวไป ข้ามโขดเขาใหญ่ไปในทารา ลูกเป็ดร้องเรียกกาบกาบแม่จ๋า ลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงหนึ่งตัว ลูกเป็ดหนึ่งตัวเดินเลาะเลี้ยวไป ข้ามโขดเขาใหญ่ไปในทารา ลูกเป็ดร้องเรียกกาบกาบแม่จ๋า ลูกเป็ดกลับมาไม่เหลือสักตัว จากคำคล้องจองเมื่อกี้นี้เด็กๆคงได้เห็นการแยกกลุ่มไปของเจ้าเป็ดน้อยใช่ไหมคะ เจ้าเป็ดแต่ละตัวเนี่ยก็แยกกลุ่มออกไปทีละหนึ่งตัวทีละหนึ่งตัวจนไม่เหลือเจ้าเป็ดเลยสักตัว นี่ก็คือคอนเซปต์การแยกหรือว่าที่เราเรียกว่าการลบนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ในวันนี้คุณครูส้มโอจะชวนเด็กๆอนุบาลของเรามาเล่นเกมการแยกกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียม หนึ่ง ดินน้ำมันค่ะ สอง เป็นถาดค่ะ และ สาม เป็นถ้วยไว้สำหรับการแยกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นเจ้าเป็ดน้อยเพื่อเล่นเกมการแยกกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้วมีเจ้าเป็ดแล้วตอนนี้ถึงเวลามาเล่นเกมการแยกกันแล้วค่ะโดยคุณครูมีโจทย์ให้เด็กๆค่ะโจทย์ข้อแรกห้าและนี่คือเครื่องหมายการแยกหรือว่าเครื่องหมายลบนั่นเองค่ะห้าแยกออกไปสองจะเหลือเท่าไหร่ มาลองนับกันดูค่ะ ห้าแยกออกไปสองเหลือเท่าไหร่งั้นมีเจ้าเป็ดมาก่อนเลยห้าตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แยกออกไปสองตัวค่ะ หนึ่ง สองเหลือเป็ดทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สามเหลือเป็ดทั้งหมดสามตัวนั่นเองค่ะ ข้อต่อไป ห้าแยกออกไปสามจะเหลือเท่าไหร่ก่อนอื่นเราจะต้องมีเป็ดมาก่อนห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และแยกออกไปสามตัวโอ้โหไปเที่ยวก่อนนะสามตัว หนึ่ง สอง สามตอนนี้เหลือเจ้าเป็ดกี่ตัวคะ หนึ่ง สองเหลือเจ้าเป็ดสองตัวนั่นเองค่ะข้อต่อไป หกแยกออกไปสี่จะเหลือเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีเป็ดกันก่อนหกตัวเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และก็แยกออกไปสี่ตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่เหลือเป็ดกี่ตัวคะมานับกันค่ะหนึ่ง สองเหลือเป็ดสองตัวนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายแปดแยกออกไปสองจะเหลือเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีเป็ดทั้งหมดแปดตัวก่อนนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตอนนี้
มีเป็ดแปดตัวค่ะแล้วก็แยกออกไปสองตัว หนึ่ง สองตอนนี้เหลือเป็ดกี่ตัวคะเรามานับกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหลือเป็ดหกตัวนั่นเองค่ะ และเพื่อความ advance ค่ะ วันนี้คุณครูส้มโอจะชวนเด็กๆมาเล่นการแยกโดยใช้นิ้วมือกันค่ะ โจทย์ข้อแรกมีอยู่ว่า น้องแตงโมมีแอปเปิลห้าผล แล้วก็แยกไปให้คุณแม่ซะสามผล น้องแตงโมจะเหลือแอปเปิลกี่ผล อ่าเขาจะแยกไปให้คุณแม่สามผลนะคะ งั้นเราก็หักนิ้วลงไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้น้องแตงโมเหลือแอปเปิลกี่ผลคะ ลองนับดูค่ะ หนึ่ง สอง เหลือสองผลนั่นเอง มาเล่นอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ คุณแม่มีขนมเค้กทั้งหมดห้าชิ้น แบ่งไปให้คุณตาสี่ชิ้น คุณแม่จะเหลือเค้กทั้งหมดกี่ชิ้น คุณแม่แบ่งให้คุณตาสี่ชิ้น งั้นเรามาแยกให้คุณตากันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือกี่ชิ้นคะ หนึ่งชิ้นนั่นเองค่ะ